ไม่เป็นหลอดไฟ โอ้สวยงาม
สวัสดีครับ ช่องช่างเดี่ยว Channel นะครับ พอดี มีแขกมาเยือนนะครับ มีแขกมาเยือนยังวัดกวนบุญนะครับ คนแปลกหน้ามาผมต้องได้ไปถามนะครับ โอ้งวดนี้อย่าลืมนะครับ นี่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  นี่ครับ โอ้สวัสดีครับ มาจากไหนครับนี่
มาจาก เทพครับ
มาจากกรุงเทพเหรอครับ เอา มานานยังครับนี่
สวัสดีครับผู้ใหญ่สวัสดีครับ วันนี้จะมาเป็นเจ้าภาพครับ
มาเป็นเจ้าภาพใช่ไหมครับอ๋อมาคุยกับผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ
เอาขาดเจ้าภาพ ครับ
นี่ท่านผู้ใหญ่ครับนี่
เจ้าภาพกองกฐินนี่ยังครับ
เออ
นะครับ
พอดีเลยมาเป็นเจ้าภาพ
โอ้เจ้าภาพนะครับ
เดินทางมาถึงเมื่อเช้านี่ป่ะครับ
สวัสดีครับผู้ใหญ่สวัสดีครับโอ้คิดถึงคิดถึงคิดถึงนะครับงานเรายังเดินหน้าไปได้ดีมากเลยเนาะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
รวดเร็วทันใจมากสีนี้ เรียบร้อย
ครับเรียบร้อยครับ
โอ้โหนะครับสีชมพู กีบบัวสีชมพูองค์พระเสร็จเรียบร้อยจ่ายเงินเรียบร้อย
ครับ
จ่ายเงินแล้วเนาะ <laughs> อะไรครับ
ไม่ผมก็จะถามว่า จะเอากฐินมาหรือครับ แขกผู้มาเยือนนะครับ
กฐินมีอยู่แล้วนะครับกฐินมีอยู่แล้ว
คนแปลกหน้ามาเยือนผมต้องถ่ายไว้นะครับ
เป็นไงครับผู้ใหญ่
นอกจากหน้าเยอะ
ทุกอย่าง เรียบร้อยดี
เรียบร้อยดีครับล่วงไปด้วยดีนะครับ
เรียบร้อยดีนะครับ อันนี้เราก็เหลือสีเนาะ
ครับ
เดี๋ยวซื้อสีมาให้ช่างเดี่ยวสีกี่กับถังช่างเดี่ยว
ผมจดรายละเอียดไว้แล้วครับ
จดให้ผู้ใหญ่ยัง
จดแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวก็ได้แล้วกัน เดี๋ยวเรา
รายละเอียดเดี๋ยวเขาจะคุยที
อันนี้ก็เสร็จ
เขามีหลอดไฟมาให้วัดเลยนะเขาติดหลอดไฟแล้วโอ้
หลอดไฟเหรอ
ตาเลยเนาะเนี่ยหลอดยังไงที่เขาฝากเรามาลืมเอามา
อ๋อเราติดข้างล่างอีก
เราติดข้างล่าง
โอ้ยัง
ยังเยอะยังเยอะ
คือโอเค
ข้างล่างอีกข้างล่างก็มีนะข้างล่างมีหลอดไฟด้วยนะ
ห้องน้ำห้องครัว
ฝากมาหลายหลอด
หลอด
ยัง
แล้วไง
ไฟประมาณ 20หลอดติดให้ด้วย
ไม่ครับ
หลอดยาวเขาเรียกอะไร
ก็ติดเท่าไหร่ก็ติด
หลอดห้องน้ำทุกห้อง
เดี๋ยวนี้ข้างบนน่ะ 90% ละ
อ๋อจะมีหลอดไฟมาอีก10กว่าหลอดนี่แหละติดห้องน้ำทุกห้องแล้วก็
ครับได้
อะไรติดเลย
ติดทั้งหน้าทั้งหลังทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเนาะ
ติดทั้งหมดติดทั้งหมด
เอา อุ้ยตั้งแต่มาแต่กรุงเทพนี่
แล้วเนี่ยโคมไฟเราจะติดยังไงนี่เริ่มทาสีก่อนใช่ไหมให้ติด
นี่นะครับ ทาสีก่อนตอนนี้
อ๋อทาสีก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอผู้ใหญ่เดี๋ยวเราอัปเดตให้ดูหน่อยครับโอ้คิดถึงวัดมากเลย
นี่เนาะ
ผมปันวัดเจ้าของเลย
ใช่เลยเห็นแหมนั่งยิ้มสองผัวเมีย
อ้าวจะเศร้าแล้วเศร้า
ไม่คิดถึงผมเลย
ก็บอกมันเศร้าแล้ว
โอ้เนี่ยต่างทำไมเนี่ยต่างให้สายบุญเนาะจัดการทาสีใช่ไหม น่าจะทาสี
หัด หัดเราก็ลงชั้นเลย
โอ้เปลี่ยนเป็นกระจกทีนี้
ลงเกลือเลย
เห็นไหม
โอ้สวยงาม
มอบอีก
โอ้
สไตล์โรมันเลยนะนี่
สวยสวย
โรมันโรมัน
เดี๋ยวเราอัปเดตไปเรื่อยเดี๋ยวไปหาพระอาจารย์
เฮ้ย ดูขอบมาเย่ๆได้เลย
โอ้โห ไหน ทำไมไม่เอาเข้าไปสอนต้นเลยอาจารย์
ตอนนี้กำลังจะทำฝ้าในนิดนึง
เขาจะเสร็จแล้วนี่เนาะ
เสร็จแล้วครับนี่ครับ เสร็จวันนี้แหละครับ
ฝาเฝือเสร็จแล้วนี่
ครับ พวกคุณมาผมก็จะไปละ
เอาไปแล้วเลยครับไปทาสีนะครับ
เพราะว่า
น่าจะเป็นน่า
ผมเหมือนลูกเมียน้อยน่ะ เวลาไปไม่เคยคิดถึงผมเลย
ก่อนหนึ่งเลย
ทำไมไปด้วยกัน
<laughs> ไปก็หมดเลย หมดเลย ไม่มีคนดูก็หมดเลยแหละ
ขนาดช่างพงเมียยังไม่ไปเลย
ฮะ
ขนาดช่างพงเมียยังไม่ให้ไปเลย
เหรอ
อยากไป
ผมอยากไปอยู่มันก็คุณอ๋อแล้วก็คุณรัชนีนะครับ เดินทางมาถึงวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ แต่เดี๋ยวเราก็จะได้คุยกันนอกรอบอีกทีหนึ่งนะครับ ก็นี่ก็อัปเดตด้านหลังฝ้าด้านหลังครับ ก็เหลือแค่นี้วันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วครับ ขอบคุณที่เข้ารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ทีมช่างเดี่ยวนะครับ สวัสดีครับ